วัสดีจ้า สบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนเนาะ อันนี้เฮาก็มาเบิง พาร์คเนาะจ้ะ อันสวนสาธารณะอีกหม่องใหม่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าฝั่งนี้เฮาบ่เคยมาอีกเนาะจ้ะอยู่ชั้นสูงสุดเลยเนาะ เขาเจ้าเพิ่งเปิดเนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อนมันบ่มีจ้ะ ว้าว มีแต่ดอกไม้จ้ะ อันนี้ก็ขึ้นเขาเจ้าเปิดใหม่เนาะ มีแต่ดอกไม้เนาะจ้ะ น้อยๆเนาะจ้ะบ่ใหญ่เนาะ บรรยากาศดีอยู่เด้จ้ะ แต่ว่าคันเฮามายามหนาวๆเนาะยามอากาศมันดีเนาะ มันก็สิเย็นสำบายเนาะจ้ะเนาะ พวกเพิ่นก็ตื่นเต้นเนาะจ้ะ มีแต่ดอกไม้ก็จะปลูกใส่เนาะจ้ะ คันมายามอากาศดีๆมันก็ เด็กน้อยเด่นม่วนเนาะจ้ะ ดอกไม้จ้ะพี่น้อง มากหลายดอกไม้เนี่ย พวกเพิ่นจะไปไสแล้วตื่นเต้นเนาะจ้ะ มาสวนใหม่ ว้าว มันก็ใหญ่อยู่เด้ล่ะ มันก็มีหม่องให้คนย่างคนหยังเนาะจ้ะเนาะ มีหม่องให้คนย่างคนออกกำลังกายเนาะ Samantha where are you มันเป็นล็อกแรกเนาะพี่น้อง ให้เด็กน้อย อันเด่นเล่นซ่อนแอบกันเนาะจ้ะ I think if you come
Oh, now here's something.
Not a lot of shade where you can sit. It's a nice little park though.
Yeah, I like it. ดอกอีหยังก็พี่น้องเนี่ย สีม่วงๆงามงามจ้ะ งามคัก ได้ยินเสียง นกร้องบ่จ้ะ เนาะมันเป็นธรรมชาติดีเนาะเพราะว่าหม่องใดมีต้นไม้เนาะจ้ะ อันนี้ต้นมะขามเทศเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ ต้นมะขามเทศจ้ะ เฮาบ่ทันเคยมาจักเทื่อเนาะจ้ะ It's nothing there. You think it's new park or old? I think long time already.
I think they just opened it up.
Nothing really here.
It may have only been for staff previously.
There's nothing really here that
Oh.
I do like the maze, right?
Yeah.
ดอกไม้เนาะจ้ะ ถ่ายดอกไม้มาให้เบิ่งแล้วก็สิได้ยินเสียงนกร้องเนาะจ้ะคือจังว่าม่วนดีเนาะ เขาเจ้าเพิ่งเปิดให้คนเขามาเล่นปกติเขาเจ้าก็สร้างแต่โดนนั่นละจ้ะ เขาก็เพิ่งเปิดเนาะ เสียงนกได้ยินเสียงนกร้องป่ะจ้ะพี่น้อง อยากนั่งอยู่นี่เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะจ้ะ เดี๋ยวอากาศดีๆเนาะจ้ะเนาะ ยามอากาศดีๆเราจังสิพาเด็กน้อยมาเล่นเนาะจ้ะ ช่วงนี้มันร้อนเนาะเราก็ขึ้นมาเบิ่งซื่อๆเนาะจ้ะ เพราะว่าเราเห็นบางอาทิตย์ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ อาทิตย์ที่แล้วเราเห็นว่าเขาเจ้าเปิดพาร์คใหม่เนาะ ช่วงนี้มันก็สิอยากร้อนจักหน่อยเนาะ พวกเพิ่นก็อยากเล่นเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราสิไปภาคกลางเนาะ เพราะว่าอยู่กลางก็มีเนาะจ้ะ เราก็เฮ็ดหม่องคนย่างเนาะจ้ะ บ่ว่าสิอยู่เทิงภาคบ่ว่าสิอยู่กลางเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าก็เฮ็ดแต่ภาคให้คน อันมานั่งเล่นนั่งหยังเนาะจ้ะ Sammy, let's go. We don't sit too much on sunshine, okay? Let's go. บางคนเขาเจ้าก็มานั่งเล่นเนาะจ้ะเขาเจ้าบ่ฮ้อนเนาะ เฮาเราฮ้อนเด้ อุ้ย ปลาอันนี้เนาะ ก็จะมักปลูกต้นอันนี้ใส่เนาะจ้ะ เพิ่นอยากเล่นเนาะ เดี๋ยวเราไปเล่นที่ภาคกลางเนาะ มันก็ เสียนี่กลัว ที่หม่องนี้ก็มีร้านกาแฟเจ้า มีร้านกาแฟ เขายังบ่ทันได้เปิดเนาะจ้ะ
Looking for a tissue.
Nobody there?
No fun there, right?
มีร้านกาแฟอยู่นี่เนาะ You come in the morning early.
I want to go to this
Gonna be nice.
side.
เฟอร์นิเจอร์ร้านนี้พี่น้องงามงามจ้ะเขาลด 70%เนาะจ้ะเนาะ ว่าสิพากันเขาไปเบิ่งเนาะจ้ะ งามแฮงเนาะ You wanna go look? เอามาแวะเบิ่งพวกเฟอร์นิเจอร์เนาะจ้ะเนาะ อยู่ในอัน Galleria Mall เนาะ ร้านนี้เฟอร์นิเจอร์แพงจ้ะ มันออกสไตล์แขกๆเนาะจ้ะเนาะ มันลด70%เนาะจ้ะ ขนาดลด70%ยังแพงอยู่เนาะจ้ะ งามแฮงจ้ะ ออกสไตล์แขกเนาะจ้ะเนาะ คนแขกเขาเจ้ามักเนาะจ้ะ มีแต่งามๆเนาะจ้ะเนาะ Let's go, we go play at the park. อันนี้เราก็มาเล่น park อันนี้เนาะ ตามเคยเนาะ เพราะว่าอันนั้นมันร้อนหลายเนาะจ้ะ ต้องมาเล่นยามอากาศดีๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือวิว ทั้งบ้านเฮาเนาะจ้ะ ถ่ายไปทั้งบ้านเฮาเนาะ
It tastes like basil and tomatoes.
Oh my God, I need to cook for you. Honestly. And I have so many stuff I make without cheese. So it's possible.